เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับ และนี่คือ Hitman Absolution นะครับผมมา มาต่อกันเลยนะครับ โอเค สี่สิบเจ็ด น่าจะขับรถมาแล้วล่ะ รถของเจ้าเบิร์ดดี้นะฮะ โคตรจะโกโลโกโส ดูสภาพ อือหือ มันหาชุดอะไรสักชุด เย็ดลู มีชุดสูทใหม่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ อ๋อ
It's so empty here without the children.
ความว่างเปล่าเนี่ยไม่ อยู่เด็ก
I wish I could have gone on that field trip with them.
ผมอยากจะ ไปออกไปข้างนอกกับเขานะครับ ออกไปไหนเลยเจ้าหนู โรสวูด part ที่หนึ่งโอเค จัดไป โว้ ไอ้เฮียเป็นบาทหลวงมาเลยวะเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับโอ้โห
Oh, it's you.
คุณมาแล้ว
I'm glad you're here.
วิกตอเรียเธอป่วยน่ะเมื่อกี่นาทีเนี่ย
Victoria's One minute she's fine, and the,
พบ พบว่า เธอน่ะ
the next she's hardly breathing, and the doctors can't anything.
หายใจผิด ปกติแล้วหมอ ก็ไม่สามารถรู้ว่าเธอเป็นอะไร
Her necklace.
สร้อยเธออยู่ไหน
Necklace will.
สร้อยเหรออ๋อโอเค
Well, it's on the dresser.
อยู่บนโต๊ะนั่นน่ะ
She broke the latch and
เธอทำสายมันขาดอะแล้วเธอก็ซ่อมมัน โอเค เอาสร้อยใส่เข้าไป อ้าว หายวะเฮ้ย โอ้
Has anyone been asking about
มีใครถามถึงเธอไหม
No.
โอ้ชิปหายแล้ว มันไม่มีใครถามวะ
They're here.
พวกมันมาแล้ว
Better move Victoria fast.
พาวิกตอเรียไปซะ เร็วเข้า
Where's the safest place in the building?
ที่ที่แถวนี้มีที่ปลอดภัยไหม เออ
The basement, the basement.
ชั้นใต้ดิน มีชั้นใต้ดินเอาละไปไปไปให้เร็วเลย
Quickly.
เดี๋ยวผมจะพาวิกตอเรียไปเอง
Oh, heaven be praised.
โอเค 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 ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ไป ไปเร็ว คุณผู้หญิง เอาละ <coughs> ขอบคุณนะ ได้ไง
Thank you.
ขอบคุณนะที่คุณกลับมา
Came back. Just like you said.
นี่คือเหมือนสิ่งที่คุณจะพูดน่ะ ฉัน
I was so, so scared.
ฉันกลัวมากๆเลยล่ะ เออ ไม่เป็นไรนะวิกตอเรีย ฉันจะพาเธอไปเอง โอ้ มีรูปวาดนะ สมเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจริงๆ พระแม่มารีนั่นเอง ตามแสงน้ำไปโอเค เดี๋ยวไว้ค่อยอ่านแล้วกันเนาะ <coughs> พาวิกตอเรียก่อน
Gunshot?
เสียงปืนเหรอ ไม่ต้องกังวล
I promised Diana to
จัดสัญญากระไดนะเราจะปกป้องเธอ
I know what you've
ฉันรู้ว่าอะไรกำลังจะมา
No one.
แต่จะไม่มีใครที่จะทำอะไรเธอได้อีกแล้ว ไป โอ้โห เฮ้ย พวกมึงมาบุกกันถึงที่แห่งนี้เลยเหรอวะ ฮะ ไอตัวใครนะ ดอมอะไรนะ ออสวอลก็โดนเราจัดการไปแล้ว เหลือแค่เจ้าหวานนะฮะ เจ้าหวานกับไอ้เจ้าแก่ๆนั่นคนนึงมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วว่ะ โอเคลิฟต์ เกิดเข้าไปนี่
What's that noise?
นั่นเสียงอะไรนะ อย่าส่งเสียงดังสิ มันบอกว่าเกิดเราเข้าไปเราก็จะเจอพวกมันนะฮะ ชีพหายแล้ว รอพวกมันออกมาก่อนก็ได้ เออปล่อยมันฮะใช้ instinct ไปเรื่อยๆเฮ้ย
No,
ได้กลิ่นอะไร <coughs> นี่ไม่เห็นมีแม่ชีเลยวะ
Duct tape.
ตามถึงพระเจ้าเว้ย
That's Wade for you.
เอ้ย เวทอยู่ที่นี่น่ะ
Guy likes his carnage.
เหมือนว่า เขาจะเพี้ยนไปแล้วนะ
Probably why I can never get caught, you know?
ไป เอาวิกตอเรียเข้าลิฟต์ไปนะฮะชั้นสามแล้วต้องพาไปชั้นใต้ดินนะเพื่อให้วิกตอเรียปลอดภัย โอเควิกตอเรีย นอนก่อนนะ ปิดประตูฮะ เราจะลงหรือเราจะขึ้นเนี่ย เราน่าจะลงนะ เออเออเออเฮ้ยเราลงจริงด้วยเว้ย อ้าวเชี่ยไฟดับ โคตรจะบัดซบ
I need to get the power back on.
เราเราต้องการเอาพลังกลับมา
In the basement.
ซิสเตอร์แมรี่คงจะรอเราอยู่ที่ชั้นใต้ดินและฉันจะไปพบเธอเร็วๆนี้ โอเคกดไปขึ้นไป อึ๊บ อือหือ เราไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย
Finishing off what we start.
เอาชี้ผายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิ นี่นี่นี่เนี่ยตายดิตายดิไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูเหลือแค่แปดนัดเอ้ยเอ้ยล่วง แม่งเอ้ยบัดซบจริงๆนี่ไง ไอ้เหี้ย เอ้ยโคตรเวรเลยขึ้นมากูจะทำเหี้ยกูโดนไล่ยิงซะละ เออเอาแม่งใส่ถังไว้ดิ เวรเอ้ยมาถึงก็โดนสาดกระสุนเลยหาก็กูไม่รู้นี่ อยู่ไหนเนี่ย จับโยนแม่งลงนี้ได้ไหม ลงไป กูเอ้ยกูเหมือนเจสันบอฮีเลยวะเฮ้ยสุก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 สิบสามไหมเนี่ย โอเคค่อยเดินไปหาพลังงานก่อนนะฮะ เฮ้ยมีขวานไฟแอคโอเค ขวานดับเพลิง มีดเฮ้ยใช้มีดดีกว่าวะ
Now where the fuck is the girl?
เฮ้ยใจเย็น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 
I don't see any.
แม่งเอ้ย
You've got to be.
ปังปังล่วงสวย โอเค มาดีครับเข้า มาแล้ววะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาจริงว่ะ มากูเปิดสงครามกับพวกมึงเลยเนี่ยมึงบังอาจมาลุกล้ำที่แห่งนี้เหรอฮะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
Back here!
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยแบ็คเฮียตั้มนี่ไงสองตัวล่วง
Please look into your heart!
โอเค คุณปลอดภัยแล้วคุณรปภ ได้เข็มฉีดยาโอเค เข็มฉีดยาน่าจะโอเคกว่าโอเคอันนี้คือฟิล โอเคไว้ให้พลังงานกับตัวริฟเรานะครับผมจะได้ไปต่อได้โอ้โหแม่ชี พวกเหี้ยนี่มึงทำงี้กับแม่ชีได้ไงวะ กูสั่งขวานเด้ย โอเค checkpoint พวกมึงบังอาจ โอเคอยู่ไหนเนี่ยฟิลอะ หึ อ้าวแล้วกูมาผิดที่เหรอกูว่ามาถูกนี่เฮ้ย หรือว่าหรือว่ามันอยู่อีกฝั่งวะ โอเคเดินค่อยๆหมอบไป นี่กูต้องไปทางไหนเนี่ย โห instinct กูจะหมดด้วย ประเด็นเลยคือ instinct มันจะหมดนะฮะ โอ้ sister ค่อยๆเดินไปว่ะ ผมไม่มีไอ้ที่ไม่มีปืนอูซี่ด้วยเอาเรื่องอยู่ สวัสดีเพื่อน นี่ไงฉีดยาเข้าไปหนึ่งทีร่วง โอเคสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับพี่ผมมาผมมาใหม่ครับ พี่ๆใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งหันมานะครับ ไอ้เหี้ยเปิดสงครามกับแม่งก็คือตายอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงพวกแม่ชีกูร่วงหมดเลย นี่เหรอฟิลสวย นี่คืออะไรประตู ต้องหาฟิลอีกกี่อันวะเนี่ยเฮ้ย อีกสองอันนะครับเราถึงจะไอ้นี่ได้ โอเคค่อยๆเดินหมอบไป
Back in the night.
สวัสดีครับพี่ๆครับ
Act like nothing.
ใจเย็นนะจะ
Embarrassing.
โอเค โอเคอีกอีกอันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้วเว้ย มันไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะอยู่นู่น หนังสือไม่จำเป็นต้องใช้ โอเคเก็บฟิวครบแล้ว Objective นะครับวัตถุประสงค์สำเร็จแล้ว ต่อไปก็คือการทำการ ใส่ฟิวเข้าไปในแผงวงจรนะฮะ
Ah, looks like someone.
ครับผมสวัสดีฮะ พี่สวัสดีครับเราวิ่งเลยจ้าโอเค นี่รูปหัวแล้วเดินต่อ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะฮะต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ โอเคขึ้นไปข้างบนก็ได้ปะ มึงกล้าทำกับแม่ชีกูอย่างนี้ได้อย่างไรพวกหอก เอ๊ะข้างบนหรือข้างล่างวะข้างล่างเหรอ เอาข้างล่างนี่ไอ้หอกขึ้นมาทำไมเนี่ย โคตรเสียเวลาเลย เดี๋ยววะอ๋อนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
I know that guy.
สวัสดีครับพี่ครับผม
I shouldn't ask.
อันนี้พี่อยู่คนเดียวเหรอฮะ อ้าวชีพหายแล้ว
What's up?
สวัสดีครับ
Hey, hold up, hold up. I'm talking to you.
เอาไอ้เหี้ยตัว instinct กูหมดเลย ไอ้เหี้ยมาว่ะ
I know.
อ้าวไอ้เหี้ยยิงกูเลยไอ้สัตว์ได้ ได้ดีครับ ฮะมึงอยากเปลี่ยนเกมจาก ฮะเกมเซิร์ฟเป็นเกม third person ใช่ไหมจัดไปเข้ามา นี่นี่มาดิฮอก มึงยังไม่ตายมึงไม่ตาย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 นี่นี่ร่วงไหมไม่ร่วงวะเอาเฮ้ยโอ้โหโอ้ยญี่ปุ่นกูซี่ชิบหายละ เชี่ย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  อืมมาดิเฮียแม่งอยู่ไหนวะ เออตายไหนกะนี่ เออเออสวย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียเละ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  กูเละแน่นี่นี่นี่ไป นี่นี่นี่แน่ซัด มาดิไอ้พวกหอกเอ้ย ได้ดิครับฮะฮะ มึงอยากเล่น third person shooter ใช่ไหมจัดให้ เปลี่ยนจาก Hitman เป็น Max Payne แล้วนะฮะมาดิ อือหือไอ้เหี้ยมันเยอะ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  อือหืออือหือมันเยอะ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 ไอ้เหี้ยแม่งเราแม่งโอ้โหเฮ้ยกูตายนะเนี่ย ผมมีสิทธิ์ตายนะฮะ เห็นไหมไอ้พวกไปนี่มึงมีมึงมีพวกกระสุนอะไรมาให้กูใช้ไหม โอ้แม่งอยู่ไหนวะอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นมาวะตัวนู้น อืมล่วง โว้ ฝั่งนู้นยังไม่เข้ามาไอ้คิดมันเข้ามาเออเออเฮ้ยนี่ไงตายไหมไม่ตายเออยิงหัว ล่วง แม่งเยอะซะด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่น้อยๆนี่นี่ไงล่วง โหเกือบตายไอ้เหี้ยเลือดไม่หิวช้าชิบหาย อืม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  อยู่ไหนวะน่ะอยู่นี่ อืมไม่โดนหรอก ระแวงซ้ายระแวงขวาเลย เช็ค cover ไป อืมอืมอืมนี่ไงล่ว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 ง อืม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 มึงผมโอ้โหกูตายแน่นอน ดูทรงแล้วไม่น่ารอด ดูทรงแล้วกูไม่น่ารอดโอ้โหกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย third person shooter ไหมล่ะไอ้สัตว์ ไม่น่าเลยนะไม่น่าไปห้ามพวกมันเลย รีบไปหน่อยนะเมื่อกี้แหมเสียชีวิตเลย โอเคโอ้โหกูเริ่มเก็บฟิวใหม่สามตัว โคตรจะเยอะไอ้สัตว์เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ชิปหายแล้วกูว่า third person แม่งของจริงแล้วมาดิอีแม่เย็ดนี่นี่อ่ะฮะเอามาดิ อ่ะฮะมาดิ อืมอืมอืมตาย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  อืมอืมอืม อืมล่วง ล่วงไปหนึ่งมาดิโอ้โหแม่งเยอะซะด้วย โอเคหลบมุมนี้น่าจะดีกว่า ไอ้เฮียไม่ดีละนี่นี่นี่ตายตายสวย นี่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 ตายนั่นแหละเยี่ยม เอามาอย่า third person กูก็จัดให้นี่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 นะนี่ เป็นไงล่ะ กระสุนหมดวะเฮ้ย โอเค อยู่ข้างบนน่าจะยุทธศาสตร์ดีกว่านะฮะ โอเคเฮ้ยลงไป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 เพื่อได้ไฟกับมันเลยมาดิ อืมอืมอืมนี่นี่ตายตายตายไหมไม่ตายวะตายแล้ว แม่งหมดแล้วกระสุนกู เชี่ยต้องออกไปกระสุนเลยวะ มันอยู่ไหนวะ เดินหนีเร็ว forty-seven เดินหนี เออ เฮ้ยเกมนี้มันก็ฉลาดนะมันมันมันก็มีการเข้า cover ไอ้ด้วยนะ เข้ามาดิเฮ้ย โอ้โหปืนแม่งก็เหลือน้อยชิบหายเข้ามา พวกหอกเลย ฮะ นี่ไงพวกมึงอยากโดนดีพวกมึงอยากโดนดีกูใช่ไหมฮะ นี่ไงสัตว์ตายไหมไม่ตายวะเอ้ยเอาเฮ้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์ โอเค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 เดินหนีก่อน ไหนวะ อืมอืมอืมตาย สวยเดี๋ยวเก็บกระสุนไว้ โอ้โหโอ้โหเราต้องการกระสุนมากๆเลยนะฮะ ไหนวะนะ อืมอืมนี่นี่นี่แน่ล่วงนี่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 แน่ล่วงสวยอีกตัวนึงนี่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 ล่วงไป โว้ กี่เดี๋ยวปืนอ่ะ อืมไอ้เหี้ยกระสุนน้อยจัดเออกูใช้ปืนโอ้โหไอ้เหี้ยนี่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 ไง ไอ้เหี้ย โอเคใช้ปืนลูกโม่ได้วะไป ไหนวะ นี่ไงโอ้ตายเลยทีเดียว ไป เราแบบค่อยๆไปฮะเก็บแม่งให้หมดเลยไหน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 เราก็เล่นเป็น third person ละ เชียร์หลบก่อน นี่นี่ spacebar ทุบนี่นี่ไงต่อย หักคอทีนึง instinct ทำไปหนึ่งทีนี่ไงล่วงสวยเอางี้ มันไอ้เหี้ยมาดิเอาเอาเอาเหี้ยตัวไหนเห็นอะตั้มตั้มตั้ม shotgun ผมมาโผล่มาดิไอ้เหี้ยเออสอยเข้าไป มาฮ่าไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูตีมันกับเราใจเดียวผมนี่ ผมมานี่ออกออกมานี่ออกมานี่เก่าใช่ปะ แดกกระสุนลูกซองกูไปดิ ไหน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 มันอยู่ไหนกันอีกฮะ กูได้ล่ำทีเดียว มาดิครับไอ้เหี้ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้เนี่ยไอ้ที่กูตายเนี่ยนี่ไงล่วง อืมเข้ามา มาดิเฮ้ยพอเวนี่เข้ามาดิ กูอยู่ข้างบนด้วย โอเคเปลี่ยน magazine ก่อน ต้มร่วง ต้มร่วงโอ้โหยังโหดเข้ามา มา shot one kill นี่มันมีการแบบ slope ตัวเข้าที่กำบังด้วยเว้ย นี่ไงอุ้ยไม่โดนนี่นี่นี่นะนี่ตายไหมตายไหมตายสวย มาดิครับ โอเคหลบข้ามประตูคุมข้ามประตูเปิดเปิดหลบตัวปะนี่นี่นี่เนี่ยกลุ่มที่กำบังดี เออเออยิงยิงนี่นี่นี่ตาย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 สวย นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแม่งมันยิงมันยิงรัวจัดเลยวะ นี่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 ไงล่วง ไหนวะ เออ เอาไอ้เหี้ยไม่เห็นอีก โอเคหมอบวะไหนวะ นี่นะหัวหัวหัวโอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย กูโคตรตั้งใจยิงนี่ เอ้าเหี้ยหมดนี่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 ล่วง นี่นี่เอ้าเหี้ยกระสุนหมดไอสัตว์เอ้ยโอ้โห โดนรัว เข้ามาเข้ามา มึงเข้ามาดิ นี่ไงไอ้เหี้ยตายไม่ตายอ่ะไอสัตว์โอ้โหเหี้ยโดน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 เจ็บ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 โอ้โหแม่งกระหน่ำยิงนี่นะนี่ไงตาย โอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน โอ้โหเหี้ยมันลงมาอีกหนึ่งตัวแล้วเฮ้ย มาดิไอ้เหี้ย นี่ไงล่วง สวย โอ้โหแต้มกูลดหายตายจากไปเยอะเลยเว้ย แต้มไม่สำคัญนะฮะเกมนี้ กูเก็บพวกมึงหมดแล้วเนี่ยสบายกูแล้วเนี่ยเดินเก็บฟิวชิวๆ ไหนไอ้หน้าไอ้ไอ้หน้าไหนมันอยากมาหัวกูอีกมาดิ นี่ไงเฮีย แฮ่จะมาหวดเอากูออกมาดิ กูเก็บหมดแมปอะ เดินค่อนข้างสบายหน่อยนะฮะเราเก็บพวกมันหมดแล้ว เป็นวิธีการหนึ่งขั้นตอนโอเคเก็บมีดด้วย เอามีดไว้ใช้งานนะฮะไอ้นั่นคืออะไรวะน่ะ อ๋อเข็มฉีดยาไม่โหดว่ะเราต้องใช้มีดนะครับ ฟิวอันอยู่ไหนเอ่ย โอเคครบ เอาละไป หลังจากที่เราตายห่วงไปทีนึงแล้วนะฮะ แหมตัวไหนก็ตัวตัวไหนก็ได้ไอตอนเนี้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางนี้เหรอ มาดิครับใครอยากล่ากูว่ามาดิตอนนี้เนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนจาก third person เกม stealth นะฮะเป็น third person shooter มาดิ กูกูแบบรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกูถือปืนไว้ก่อนอะ เก็บ magazine โอเคได้ในห้องนี้ใช่ไหม โอเคใส่ฟิวเข้าไป แล้วก็ทำการ กดสวิตช์นะฮะเพื่อดึงพลังมันกลับมาหมุน โอเค เรียบร้อย แล้วไงต่อเนี่ย อ๋อ ไม่ยอดยาใจ Sister Sister Mary นั่นคุณใช่หรือเปล่า
Come on, what's the matter with you?
มาเร็ว
You fight back?
เราได้ตัวเธอมาแล้ว
Come on, fight back, girl.
เว้ยฮ่าฮ่า เราจะตอบโต้
Fight back.
กลับ
I wait!
เอาเราจะเอาคืน
I want to be in charge too!
เออเราอยากจะฆ่ามันเว้ยเพื่อน
Papa's little boy.
แบบ ว่า little boy ฮะ
You've been waving that little thing around all day, haven't you? <laughs>
Shut up, Wade!
บุปผาไอเวท
Whoa! Oh.
อ้าว Sister Mary
Oh.
โอ้
You think you're a tough guy, Lenny?
คิดว่านายจะเป็นผู้ชายที่มีความอดทนนะเลนนี่ ฮะ
Tough guy?
ใครใช้ว่านายเข้มแข็ง
Stop it!
Tough guy?
ไม่เอานะ
Come on, you tough guy?
จะหนุ่มจะหนุ่มเข้มแข็ง
Come on, man.
No!
เข้ามา
Come on! Okay, I show you.
โอเคเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู
Uh, shut up, bitch!
Oh!
บายอีเวน
Put a cap in your ass!
Look out, everybody. We better make room for Limp Dick Lenny.
โอเคทุกคนทุกคน จับตาดูนะ มันจะแสดงอะไรให้ดู
You know what, Wade?
มึงรู้ไหมเวนว่ามันทำอะไร โอ
Oh!
้
Oh my God!
โอ้พระเจ้าโอ้โอ้
Oh! Got blood on my hand, Wade!
โอ้เฮียเลือดเลือดเปื้อนมือกู ไอ้เวน
Y'all see that?
ดูมัน ทำดิวะ
This is like pop like a watermelon.
มาทำมึงมึงมึงดูมันทำอีนี่ดิหัวแตกเหมือนแตงโมเลยน่ะ
Lenny!
เลนนี่
<laughs>
อยู่ป่ะ
I tell you what, Lenny,
เออฉันจะบอกนายแกนะเลนนี่นะ
you better let the grown-ups clean up this.
นี่คือสิ่งที่แกเติบโตและแกต้องทำความสะอาดมัน
You boys keep watch, huh?
นะ แล้วนะนาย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 ทำดีเว้ยเลนนี่นายทำดีไอ้เฮียมึงก็ทำ
Nice job, Lenny.
sister กูได้ยังไงวะไอ้เฮียพวกนี้แม่งต้องเจอกระสุนปิดวิญญาณแล้วไอ้เฮียใช้มีดดิแม่งไม่เห็นกูหรอกไอ้พวกไอ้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 พวกเวนอะล่ำเลยแจ๊ะแจ๊ะปังปังล่วงมันมันมันไม่มีปืนไม่มีกระสุนปืนพกแบบให้กูใช้เลยอะไปจัดการไอ้ตัวนี้นะฮะจัดการมันไอ้เหี้ยแม่งมึงมาอ่านให้ไอ้เด็กเวรน่ะมามายิงแม่ชีกูได้ไงวะ
Was at the terminus?
เอาไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงพลาดไอ้สัตว์โคตรจะบัดซบมาเออเออเออมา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 นี่มาล่วงล่วง third person shooter มันต้องมาแล้วนี่ไงไอ้เหี้ยมานี่ไงล่วงล่วงล่วงไม่ตายอึดชิบหายนี่ไงอีอีเหี้ยอึดหรอนี่ไงกูอะกระสุนเต็มแม็กมาอ้าวไอ้อ้าวเล่นสกปรกนี่วะเฮ้ยพวกกูอยู่นี่เว้ยมันจับกูแล้วเวทโลเคสที่ของเวทนะฮะเหมือนจะเป็นโรงปฏิกรณ์เหมือนเตาหลอมอะไรสักอย่างอยู่ไหนเชี่ยเอาวะอยู่ไหนหนึ่งสองสสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปังปังเอาเอามีสติงหมดแล้วเออไอเวทล่วงไปแล้วปังปังปังโอ้โหโอ้โหโอ้โห headshot headshot ไปโอ้โหซ้ำซ้ำพอเพื่อนพอแล้วพอแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออดิเฮียเวทเออกูก็อักเลือดเออเออเฮ้ย
Struggling, you
เฮ้ยมึงหยุดอยู่นั่นนะเว้ยมึงงั้นอีนี่ตายเออกูคือลิ
Who's the limp now, you cocksucker?
มดิก เออมึงมึงมาดูกระจูกูนี่
You a thing or two, I hope you
เออกูทำให้มึงมันกูนี่แน่นอน
hard and real
แน่นอนกูหวังว่ามึงต้องตาย
motherfucker, and you
ไอ้เว้นไอ้เร็ว
don't you fucking
มึงหยุดมึงอย่าขยับนะเว้ยมึงนี่ตาย
bullet in her head.
เออกระสุนนั่นจะไปเจาะเข้าหัวมึงอย่างที่กูพูดแหละ
Happens when you fuck
ไอ้เวนนั่นน่ะมันมีปัญหากูเอง
with Lenny anymore.
เออมึงจะมีปัญหากับเลนนี่คนนี้นะเว้ย เวท ทุบ อ้าวอะไรวะ โอ้กุญแจรถวะ เอาละอ๋อได้ไม้ขีดโอ้
Dakota.
เซาท์ดาโกต้าเหรอ เฮ้ยมันไกลจากบ้านของแกพอสมควรเลยนะ ปล่อยตายอะกูปล่อยเหงาอะ
I got wood, man.
โอ้นายเป็นคนดีเพื่อน
Why do I have wood?
โอ้โหทำโอ้โหแต่เป็นคนตัดไม้ที่ดีทำไมนายมีไม้ด้วยล่ะ มันมาคำมันเป็นสแลงนะครับผมอาจจะแปลไม่ถูกนะขอโทษด้วยนะครับ รูเซียเวตตายหูไปแล้ว โอเคน่าจบ part นะครับ part นี้ <coughs> โอ้จบ part จริงด้วยว่ะ โอเค โอเคครับผมสำหรับ part นี้ Hitman Absolution ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยใน part ต่อไปเราจะมาต่อกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ